ช่วงนี้ไปติดตามข่าวที่น่าสนใจในช่วงรอบวันทันข่าวค่ะ
นายอธิสรรอินตรารองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีเป็นประธานเปิดโครงการส่งเสริมความรู้เท่าทันเทคโนโลยีดิจิทัลในระดับพื้นที่เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนางสาวมัทวรรณชัยสุวรรณสถิติจังหวัดกาญจนบุรีพร้อมด้วยนายจำลองเก่งตรงผู้ตรวจราชการกรมสำนักงานสถิติแห่งชาติหัวหน้าส่วนราชการเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องวิทยากรและผู้เข้าร่วมการอบรมกว่า หกสิบแปด คนที่โรงแรมพีลูดอำเภอเมืองกาญจนบุรีจังหวัดกาญจนบุรี นางระวีพันธ์แก้วเพียงเพนรองผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีพร้อมคณะกรรมการลงพื้นที่ณบ้านคลองฝรั่งหมู่ที่เจ็ดตำบลไทรน้อยอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีและวัดโคนอนมหาสวัสดิ์หมู่ที่เจ็ดตำบลมหาสวัสดิ์อำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีเพื่อตรวจให้คะแนนในการจัดกิจกรรมการประกวดหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินดีเด่นระดับจังหวัดประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายสิริศักดิ์สิริมังคลาผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามเป็นประธานเปิดโครงการเสริมสร้างพันธมิตรและพัฒนาเครือข่ายเพื่อส่งเสริมความรู้ด้านการประกันภัยทั่วประเทศปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดทั้งสองท่านในอำเภอเมืองสมุทรสงครามหัวหน้าส่วนราชการและผู้นำท้องถิ่นท้องที่เข้าร่วมโครงการที่ห้องประชุมศูนย์วัฒนธรรมอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงคราม ที่สำนักงานขนส่งจังหวัดเพชรบุรี นายณัฐชัยนำพูนสุขสันต์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี พร้อมด้วยนางธัญลักษณ์ศรีมัคคะขนส่งจังหวัดเพชรบุรี หัวหน้าส่วนราชการเจ้าหน้าที่และคณะกรรมการร่วมประชุมการจัดการประมูลหมายเลขทะเบียนรถจังหวัดเพชรบุรีหมวดกไก่มม้าความหมายมงคลการเงินมั่งมีบารมีมั่งคั่งโดยรายได้จากการประมูลหมายเลขทะเบียนรถทั้งหมดนำเงินเข้ากองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนและกองทุนเพื่อความปลอดภัยรวมทั้งค่าอุปกรณ์ช่วยเหลือผู้พิการอันเนื่องมาจากการประสบภัยจากการใช้รถใช้ถนน นายเลิศชัยสกลสวภาครองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและเจ้าหน้าที่ร่วมการประชุมคณะกรรมการผู้บริหารเทคโนโลยีสารสนเทศระดับสูงโดยที่ประชุมได้แต่งตั้งคณะกรรมการผู้บริหารเทคโนโลยีสารสนเทศระดับสูงระดับจังหวัดเพชรบุรีและทีมสนับสนุนการปฏิบัติงานเพื่อส่งเสริมให้เกิดการนำเทคโนโลยีดิจิทัลและนวัตกรรมมาใช้เพื่อตอบสนองด้านการบริหารการจัดการให้เกิดประโยชน์กับประชาชนที่ห้องพริพรีศาลากลางจังหวัดเพชรบุรี นางวันเพ็ญมังศรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีพร้อมด้วยประมงจังหวัดเพชรบุรีหัวหน้าส่วนราชการภาคเอกชนภาคประชาชนและเกษตรกรร่วมประชุมคณะทำงานแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของปลาหมอสีคางดำในพื้นที่อำเภอบ้านแหลมอำเภอเมืองและอำเภอท่ายางซึ่งได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงจากการรุกรานที่ห้องประชุมสำนักงานพาณิชย์จังหวัดเพชรบุรีและทั้งหมดนี้คือรอบวันทันข่าวประจำวันนี้ค่ะ